วันนะนี้ปีปลาปีปีาปโคตปลาวันนี้แหละมันตายมาได้ปลาเนละยนีเด็กปีปลาคอเนี่ยปลาซีอยนะู่นะสำรพอกินได้สองคนะสุกเด็ปีงึงยังอ,งอีสอปีนี่สักสุกปีงึงนีง่จนไม่ปีปนี่ก็อ่ะสุปกปีงึงเนปีงังก่อน ทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมดชุกชุกทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันชังตอนนี้ก็บใบบ่ายแนละ้วทุกคนตอนนี้นะไปหาห้างคาราบไว้ก่อนพอได้เย็นม,มือเช้านะห้างคาราบแล้วแล้วก็กับบอลน,นั่นพาหัวหน้าพากันกระชากซาปาผ้าปะชีอยู่กับขี้โต้เลยพ้าปะชีพ่นเนมื่อเลยไม่ได้มาชันพนผาปะชีอกับเด้นอนต่ออีกคืนนึงครับคนละดอนสองคนตอนนี้กับหาห้างคาราบก,ก,ก่อนพอได้เย็นมือเช้าหาเสื้อคาราบก็เลับนี่แหละยามนี้นะ หายิ่งก็จักยายิ่งพอยาไปหายาเลยไปต่อกระดัางในมันใกล้ก็ยังมีหันไก,ก,ก,ก่ปากไก่เป๊กก็แถ่นี้เนะห็นแต่ว่ามันสะที่สุดหาอเชือกลับก็เชือกตำคอนตำแคนมาเนี่ยแหละกระลับก่อน Okay. เซอร์ดำดงเนี่ยมันเป็นดงอมล้อมอย่างนี้นะเป็นดานอ้อหมดดงกระเทิงล่มเลยวันนี้ก็ล่มแห้งอันนี้นะเขาไว้าำเซอร์ดำกระเทิงกระเทศไปไหมนี่แหละกระลับมาจากไรแล้วจัในมหาเซอกระลับเนะี่ย สัการ์เซอก์รับแล้วเป็นนังที่สามตอนนี้นะโอ้ยกรปลาสะเทือนนี้นะนี่บล็อกกรปลาสะเทืนี้เห็นอยู่ ดาวนี้เป็นดาวที่เจ็ดดาวนี้เชิญน,นี้นะมันหาบอดเชิญงงะแถวด่านนี่นะเอาแม่าดงเลยรอดงแบบ ดงกางดานดงนี่นะเป็นโซ่เปนเลยคือว่าหาเชือกนี่แหละเชือตะคอนไม้ตามนี้แหละตะกระทิ่มตะกั่ทิ่มนี่แหละถนะือไปถือจะมีจักอะไรก็เซิคเซมอลอยู่เลยกระแตกระไรคือเป็นกระตากระแตมาเชีวว่าปาริย์โอเช้าเนี่ยไ1 0 0ินมือเสียงกระแตกระตาแล้วพวกมีกระแตะอยู่สิโอ้กระแตก็มีแถวนี้ะน,นะ มึงไก่ป่าไก่ควาลงมาสะแถวนี้นะผู้แถวนั้นป้อลายไก่ป่านะแต่ว่ายางเขาดงนี่ก็ยังไ่เห็นไก่ป่าบินทิศทิศอยู่สมออยู่คือว่าเสือเลาะลงเตอร์ผู้เกียวไปเชื่อแคมดานตอนนั้นเขาดงตอนนั้นนี่มันเป็นดงรอมแหรมอยู่กลางด่านนี่นะดงเนี้กงมาเนี้มันดงเล็น้อยอ่ดานนี้เป็นดานที่เจ็ดเสือกรับ เจออยู่พืชละครมาใหญ่นี่มาเบิ่งหมูแม่โบกตอนนั้นนะพอ,อตัวนี้นี่พอหมูแม่โบกดินนะโอ,โอ,โอ้มันยังมาลินอยู่ตอนนี้ก็ไม่ไม่อยู่ลมหอยมันแถวนี้นะมันนอนดินนพุ่นเครือฟุลแถวนี้นะหมูป่านะเป็นโบกพืชละครน,นี่ เงียบคักเลยบริเคือว่ายีดงนะไม่จิงลิงอยู่ไม่ได้ยินเสียงเลยเลยตามคอนเห็นอยู่ก็แต่หนงเก็ดมกะกบกเก็ดมะามาัแถวนี้นะ่นเอนี่เกาะกัลนนะมันกลินแล้วนี่ บ่กเทขนาดนี่ตัวนี้นี่มัข่เขแถวนี้นี่ดงนี่เป็น่างที่ซบตันนี้นะเป็นสซงแป้นแทนนะแป้นนีได้ส่งแทนี คือหูหหหยอยนัวย์ไงฮนัวยอยู่แบบนี้แหละเป็นหูเขาเลยฮูขอเสื้อตัวขวานนี่ก็ ดางนี้ดางที่สิบหกดางนี่นะซื้อป่นคอในใหญนี่แั้อีห้าดังครับก็เด็กอีห้าดังเหตุบกกระด้างนะโอ้โ,อโอหต้องขมีอยู่เหตุบกกระด้าง เซื่อก็รับแถวนี้ก็ขอนไม้ก็บโม่ใหญ่ขอนไม้ก็ขอนไม้น้อยมมอยู่แถว,ว,าวานี้ก็ยางมีตอดควักจะเผยอะไรยิงหนุกหนุก็แต่กระป๊บเลยเสียงเสียงยางดังมาเลยเนะไปตองกระดังมาเลยเซื่อนี่อีดังนี่ก็ เชิญชมพูดขอนเลยเก่งครับอะไรตัวนีนเ้เป็นแตนูกรแต่เทพเลยคุเก่งเลยเป็นแตเซอร์แต่ไหนก็นหลังสองด่างแล้วครับกัเสวยระชิบเก้าครับส่องอีด่าง เจอขอนไมน้นน่นี่ขอนไม้นี่ยาวเัาเลยขอปุ๊ตอกไก่ป่าไก่ขวานกคอชาแถวนี้เนาะต้องจะแปลนมาแถวนี้เนาะ ดก,กราบก็ถือว่ามดด่างในเสือนะด่างคือท่ายท่ายสุดกราบบอนก่อนบอลน,นี่กราบบอนไปหาหัวหน้าดอนก่อนพากันไปหาซาป่าบัลน,นี้นะซาปูซาป่าหัวหน้หาเพิ่งเห็นบังป่าปลาหลาเพิ่งร้อนะพากัน,ปนงไปซาใช่ไหมหลับหรือเปล่าฮะเป๊ปป้าซา,าป่านะหลับละ่ะ เดียว10่บโมงบใบาานะ้ปาปะาษาปานะหอดบอลนวกะเปลี่ยนใจไนดะ้่อแร่ักกันไปนการไม่ได้ไปชะาดอกป่านะค้ำนะตอนนี้ก็จนสามสี่โมงแรกนะจะน่าจะพักกันยางไปู้ทั้งงานโฮยนะตะกะแดงไปกานะ้านเนาะกันซากับค้ำวันนี้นะนชอบยางไปไก่ออยาแหละข้าไปช้าป,ป่านะมารับหน้าพระยัางไปซะ พากันไปหาก้อนปูกันป่าก่อนมาเี่โอ้โหรัดแรงพร้อมไปเต้เวนวันนี้นะเพราะว่ายางมาพี่ยางไปตะขะแดงมันไก่นะแต่บาบอนมาตะขะแดงกัไก่เตบิบรับสามสี่ห้ากิโลคนละประมาณนะคนละหโหนาพันยางก่อนเลยมันนั่งทามันค้ำมันการป่าเมื่อเลยเพราะมันอนพันปะชิวพันปะชิวเพิ่งเมื่อปานะ่าเลยเมื่อแรกแต่ปะชิวีิโต้เลย นี่พากันอยู่ต่อคืนหนึงนี่ก็บื้นพากันกลับก็โหน้าดอนนี่ก็นี่สักกรบอกหอดตั้งแดงตอนนี้ก็นี่มานอนหลับก่อน,นกว่าผ่านประซิวนอนนี่เลยก็เหาะหลาในด,ดงนี่นะดงทางเหนือตัวนี้นะหัวหน้าเพิ่นอ้อมหาดแล้งผ่าเล็บโพยนี่เบื้องกันหมู่โคบมาเต้มากระบกอันนี้สิท่าเพิ่นอยู่นี่แหละอยู่แกงนี่แหละดังเพคอนดังไพ่า ลายในป่าหฮยนี่นะปลาตะขาแดงนี่ลาตัวยักษ์มหัดพี่จนเมยไก่ดีนะแต่บอนมาพี่ก็มีอยู่สี่กิโลสีกิโลกว่าพูความไก่นะด,ดังเอนดังไผ่ทางหัวน้ำมันก็หัวน้ำพันละลูกเตอร์พูกมเบิ่งกันยันมูกินมะักะเแต่นนะยนมลงเล้งนมะักะเแต้น้ำน,นะคนเคยได้ยิงพผนเนาะ โอยแถวนี้แห้งหมดแล้วนะมูป่าลงมาดุดแถวนี้นะตะเกาด่งพืนดังคลอยก็ทาบมันคำซาบนาพ่มมากรับได้โอ้ป่าอะไรแบบโต้ลุหลายนป่าตะขะเดินะ่กันหนาวเล่มนทัว นี่ัะไฟงายงามนี้นะไปต่อมากระแห้ง มานังทามันเฮ่อมันค้ำนี่ก็จนเป็นสองสามเซโมงยังโมค้ำยังโมมืดอยู่คนาเพิ่งกลับมาเลยมาแต่หะเลาะยิงกับ่ได้เพิ่ดเลยเนาะพากมานังทาเฮ่อมันค้ำมันมืดก่อนจากการป่าจนหิวเข้าม่านังมาตะเวินพ่นวันนี้นะหอดเจ๊สามชีโมงแรงพ้นวันนี้นะค้ำๆยังอะไรพักการป่าตอนนี้ก็เริ่มเคยเยอะตะวินดุกดินแล้วเริ่มมืดแล้วตอนนี้ก็สักค้ำมืดตื้อตาเลย ผักกันไปหาการปูกันปลาก่อนมนันเลยหนาวเลยอากาศมันนี่กะจุดพืด้นจุดไฟอันนก็ก็พืนจุไฟก็จี้ปลากินข้าวกินก็เยอะเขา่าละลืมผิดข้าวมาตะบอนก็ทักกันจีกินนี่พอยาเยอะข้าวเนี่ยยาจี้ปลาขาวปลาชุ่มนี่กินจี้ปลาชุ่ คือคอเข้ามาจะคักเลยเนาะตับแจ้ออกมาตะบ,บอนโอ้พากันจี้ปลากินผู้ละสองสามตพอได้อุ่นท้องได้หน่อยนึงคือว่าพากันไปการต่ออีกการเลาะขึ้นผูขึ้นเหน,น,เนือพูเกยมือบอนเลยโอกตากเห็ดตากเหนะ็ดโตนะแดงๆอยู่แถวนั้นนะพากระปับก่บอนมาเลยโอ้เดินะแจ้งคักอะไรเดินกัน ยางกับด่านเนี่ยเดินกับคนแจ้ง่ายกับบอนก่อนมาเลยหาไปปูปิ้งปลาก,กินข้าวนอนมาเลยในหลายเตอร์ปลาก,ก่ะบอลล่มบอลเลยธรรมาดายอยู่บอลเลยตอนนี้ก็สักมาฮอดบอลกพากันเปะผืนกับหัวหน้ากันเลยฟลอโดรถเบะพื้นมากันเลยแต่ผืนถลกไผ่ก่อนมาเลยข้าวสิคือเสียไปเรืนองข้าวเย็นเท่ากันทังหลายอยู่หน,น,นึ่งตอนแรกกันนี่ คนาไปปีงปูงปงปากินข้าวกันมานนี่จนสิบโมงป่ายมาฮอตบอนนะไกลล่เลยตาขาแดงก็คือว่าเด็กแนวเย็น,น,งงยนกังเะอย่าเงี้ยคมเทไรหายนอนหอล่เออคมกับซีบานๆ้าน แต่น้ำเพิงน้ำหักน้ำเพิงบ่รลายเย็นแล้วบ้นามเนี่ยกลายไปเย็นอีกเนาะเอ้ยยังอุ่นอยู่ยังอุ่นเนี่ยนึ้ำไปนี่ปิ่งปลากินขุจุดปวดเมดแอวนี่ยถ้าดขางกาบกั กันนิทีด้เสียยนีเด้อ้ยวอเล็กกันจับมือกันฮัลโลที่้กูทีิดตีาติดบ้างคอมอาบโอ้นักชยด้วยคมขนาดคมเป็นยาว้าตุคมเนาะอมว้าต่ เกรหอเลยเชฟคุณเลาเลยนะาน้ำชาหอมมาดิาถาปานึขมอยู่นิสิเอ้าเอ้เข้าใจเข้าใจน้ำาอะไนะม่ก้อยู่ไรนะหอมมันบ no)> ่หา โย่น้ำชาได้กินน้ำชาได้ขมือนี่เลยเ่มไปเพิ่มช่บูมใหม่เช่บูมเหอโ่อันนานทับม่ลำทางตอนซื้อเือเลยใหม่อยู่หาไฟกันผ่านะป้งปาเซ็บเลยเนาะเส่บบอเอาอีกบ่โอ้ยพอได้อ่เอาเส็บเอาอีกได้แซ็บินาตมือออแเาปกอน คนะือเก่าตอนแรก่ะมะม่งบ่ามมา่ง <c oughs> <c oughs> เออกนะปีงปลานี่ได้ปลากรเาเลเลยไม่้เออปีงน่มเอาหมูน่อยนี่เนะเาะหม,มูใหญ่มันบานผุซุปลวเนเช่นนี้ปลากะเลือปงตัวนี้เลยโคน,นาพันต์ำมะม่วงอน,นี้ปีงปลาเนยปีงปลาปกสปลาพันนี้แหละมันตายมาแล้ปลาเนี่ เลกปีบออเนยปลาีอยูนยสพอกินได้สองคนแนะต่ปาีอมากเลยชะมอเลยแต่ปาีอยู่กันปีเนาะกับตงโมลงเลยอาโม่หน่อยมาเลยหมูน้อยเนี่ยังอ่อนบะหนั ừ, งมันเป็นอ่อน <c oughs> <c oughs> มันใหญ่เลยนะมันหยาปวดนังมันแบบหวานล่ะ จังตามตามไลไน์เลยมึงจิตเหมือนบ่ทราบมบ่เหมือนเหมืนลเเป็นบ่นหน้ามือน ตมั <c oughs> ตามาหลาปี่าอยู่ <c oughs> สามปีงูได้ป่ปปา ากอะสุกได้ปีนึงยังอีกสองปีเอลเรืาต่ำแซบพื้เก่าบ่แซบมันได้เที่ยวตื่นเลยตื่มไปได้ตลอดเลแซบอยู่จ้าต่ำนะแซบตลอดมุนาพมาชวชดนำมาลก่อนเลยแซบจนบอกบะถือเบชีวาเ่บ่บได้ผลอได้กินจะดชดนำา น้ำก็บรยังต่ไซีเห็ดีต้าเขาอิกมันนี้กันเนาะแต่ไม่ซีดเลยเื้อเหงาเราเมื่อวับเลยพ่ม,มาเลยสักสุกปีงึงนี่จนไมปีงงนีงมม่ก,ก็เอาสุกปีงเลยเปินปีง,นงต่างกอนเรอนคังตาไฟอีโน่ออกจากกาไฟผมหนาวได้เหมือนใบโคบีบาน,นี่เลย ะมาบ้านเขาแรกมาดิอีกปากระตามมาหุ่นเก่ามาดิกระเจบมืเก่าใช้เก่า มันจะมาเกาะมันเนาะจะทำหงคักเลยละถ้ากบไม่น่ายบ่จะมัหน้าน่ำจะมาเกาะหนำแตเกาะกิกลนมันูหอบเนาะอือคนหน้าคนยาป้าเลยต้องพอดเลยคนนะเอามัดได้ปุูกปีปากกัยังอยู่มัดที่รนะอกเขากินใ่ไหมนาะขล้วเขาตุยในเนาะ บปลาถางปีกแล้วตะกุดได้ยังไงเสีบซ้ำตอนนี้ก็สักผ้ากินกันกินข้าวกินน้ำแล้วจนว่า11โมงตอนนี้นะพากันมาฮอตบอดไปปูปิงป่ากินข้าวกะพักผ่อนก่อนบา่นียบืนเช้าเพล่ยยังบุยต่ออีปลาลัดเบิ่งกัน cái một cái bà theo lề đàn như thế cả hai năm mươi sau nữa.